สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Madman คนบ้าหนัง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Swarm หนังจากปี สองพันยี่สิบ เรื่องราวของครอบครัวในชนบทครอบครัวหนึ่ง คนเป็นแม่เนี่ยทำฟาร์มตั๊กแตนส่งออก แต่ธุรกิจของเธอก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ นั่นทำให้เธอกับครอบครัวมีฐานะที่ค่อนข้างจะยากจน และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำบาก จนกระทั่งเธอได้พบเรื่องราวสุดบังเอิญว่าไอ้ตั๊กแตนพวกนี้เนี่ยมันชอบกินเลือดของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะเลือดของมนุษย์ นั่นทำให้พวกมันขยายพันธุ์และเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ธุรกิจของเธอประสบความสำเร็จในทันที โดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่า ความชิบหายกำลังมาเยือนเธอแล้ว เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร รับชมได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เริ่มเรื่องมาที่ครอบครัวสามแม่ลูก คนแม่มีชื่อว่าเวอร์จินี เป็นแม่ม่ายลูกสอง ลูกสาวคนโตมีชื่อว่าลอร่า ลูกชายคนเล็กมีชื่อว่าแกสตอง เวอร์จินีเธอเป็นเจ้าของฟาร์มตั๊กแตน โดยเธอจะเลี้ยงพวกมันเอาไว้ในโดมแบบนี้ครับ อาหารที่เธอให้พวกมันกินเนี่ย ก็จะเป็นเจลาตินผสมกับอะไรสักอย่าง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอะนะ แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะเติบโต และขยายพันธุ์ได้ไม่ดีเท่าที่ควร เมื่อถึงเวลาที่ต้องเอาออกมาขายเนี่ย ทางผู้รับซื้อก็จะดูไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาต้องการตั๊กแตนที่ตัวใหญ่และเยอะมากกว่านี้ ปัญหานี้ทำให้เธอเครียดเอามากๆ เธอแทบจะไม่เหลือตังค์เพื่อเลี้ยงครอบครัวของเธอแล้ว แต่ว่าเธอก็มีเพื่อนชายคนสนิทอยู่คนหนึ่ง เขามีชื่อว่าคาริม เป็นเจ้าของโรงงานผลิตไวน์ ซึ่งเขาก็มีน้ำใจกับเธอเอามากๆ เวอร์จินี่โทรไปขอยืมเงินเขาถึง ห้าร้อย ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่น ครับ แถมพี่แกยังถามเหมือนประชดด้วยนะ ว่าอยากจะได้เพิ่มอีกไหม ก็ขำๆนะครับ คาริมเขาอยากจะช่วยเหลือเวอร์จินี่ให้มากกว่านี้ เขาก็เลยติดต่อเพื่อนที่ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ว่าให้ไปช่วยอุดหนุนตั๊กแตนของเวอร์จินี่สักหน่อย เพื่อที่เธอจะได้มีรายได้เข้ามาบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าตั๊กแตนของเธอเนี่ยเอาไปทำได้ทั้งแป้ง ทอดกิน หรือจะเป็นอาหารสัตว์ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่งเธอมาครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าไฟฟ้าที่บ้านของเธอจะไม่ค่อยพอแล้วนะ เธอถึงกับรีบบอกให้ลูกๆปิดไฟในบ้าน เพื่อที่ไฟในโดมตั๊กแตนจะได้มีใช้ต่อไป อาหารการกินก็ดูไม่ค่อยจะมี โดยรวมเลยก็คือ ตอนนี้ครอบครัวของเธอกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ในเช้าวันถัดมา เวอร์จินี่ก็ได้พาลูกๆไปส่งของกับเธอในเมือง นั่นทำให้ลอร่าได้เจอกับคู่อริของเธอ ไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นแก๊งอันธพาลในโรงเรียนครับ พวกมันได้อัดคลิปล้อเลียนตั๊กแตนทอดแม่ของเธอ เธอก็เลยเดินปรี่เข้าไปด่าพวกมันชุดใหญ่ จนกระทั่งพวกมันพูดถึงพ่อของเธอที่เสียชีวิตไปแล้ว เธอก็เลยตบหน้าสั่งสอนมันกลับไป ไอ้หนุ่มตัวใหญ่นี่ก็ไม่สนใจผู้หญิงเลยนะ มันได้ตบหน้าเธอกลับไปหนึ่งฉาด ต้องให้เวอร์จินี่เข้ามาห้าม ทั้งสองคนถึงจะยอมหยุดสู้กัน พอกลับบ้านไป ลอร่าก็พูดความในใจของเธอทั้งหมด ว่าเธอเนี่ยเบื่อสิ่งที่แม่ทำมากแค่ไหน เธอไม่อยากจะเป็นตัวตลกของใครอีกแล้ว เครียดเรื่องลูกไม่พอ เวอร์จินี่ยังต้องมาเครียดกับเรื่องธุรกิจของเธออีก เพราะผู้รับซื้ออีกเจ้าหนึ่งที่ติดต่อมา ก็ดันกดราคาตั๊กแตนของเธอ จนเธอเองก็เริ่มจะท้อใจกับมันแล้วล่ะ เวอร์จินี่เข้าไปคุยกับลอร่าอีกครั้ง คราวนี้เธอก็เปิดใจพูดกับลูกเลยนะ ว่าเดี๋ยวเธอจะขายของในแลบตั๊กแตนทิ้งให้หมด จากนั้นเธอก็จะพาลูกๆย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อื่น พอได้ยินแบบนี้เนี่ย ลอร่าก็ดีใจมากเลยครับ ทีนี้ตัดภาพมาในวันถัดไปครับ เพื่อนของคาริมที่เป็นเจ้าของฟาร์มเป็ด เขาได้เดินทางมาติดต่อขอซื้อตั๊กแตนไปเลี้ยงเป็ดของเขา ในช่วงแรกก็ดูพูดคุยกันดีนะ แต่พอถึงตอนที่จะจ่ายเงินเนี่ย ลุงแกก็มาบอกว่าเดี๋ยวจ่ายให้ก่อน สองร้อย ยูโร และอีกสามร้อยที่เหลือเดี๋ยวคาริมจะเป็นคนจ่ายให้นั่นทำให้เวอร์จินี่โกรธมากเลยครับมันเหมือนกับว่างานของเธอมันโดนดูถูกอะไรประมาณนั้นเพราะถ้าคาริมไม่จ่ายให้ตาลุงเลี้ยงเป็ดก็จะจ่ายแค่สองร้อยเธอก็เลยหยิบพวกตั๊กแตนที่เธอจะขายมาทำลายทิ้งสรุปก็คือไม่ได้ขายกันแล้วครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเธอยังเข้าไปในแลบเลี้ยงตั๊กแตนและทำลายข้าวของในแลบนั้นทิ้งด้วยอารมณ์โมโหจนกระทั่งเธอเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มหัวฟาดจนสลบไปพักหนึ่งพอตื่นขึ้นมาครับเธอก็พบว่าพวกตั๊กแตนเนี่ยมันกำลังดูดกินเลือดเนื้อที่แขนของเธออยู่แถมเลือดของเธอที่กระเด็นออกไปติดตามผนังก็มีตั๊กแตนบางส่วนตามไปกินเลือดนั้นด้วยเวอร์จินี่เธอแปลกใจกับเรื่องนี้อยู่พอสมควรแต่เธอก็ยังเครียดกับการขายพวกมันอยู่ดีเธอไปนั่งปรึกษากับคาริมที่ไร่ของเขาซึ่งคาริมก็ดูเป็นห่วงเธอมากๆเลยนะหลังจากนั้นไม่นานเธอก็เดินทางกลับบ้านเธอได้ยินเสียงร้องของพวกตั๊กแตนดังลั่นเธอก็เลยเข้าไปเช็คดูสักหน่อยดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยตั๊กแตนของเธอจะคึกคักเป็นพิเศษทั้งที่ปกติพวกมันจะดูเซื่องซึมมากกว่านี้ในเช้าวันรุ่งขึ้นเสียงร้องของตั๊กแตนยังคงดังอย่างต่อเนื่องแถมพวกมันยังดูคึกมากกว่าเมื่อคืนอีกด้วยขนาดตัวก็ดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเธอก็เลยคิดว่าที่พวกมันกินเลือดของเธอเมื่อวานเนี่ยมันน่าจะมีผลอะไรสักอย่างละเธอก็เลยลองเปิดแผลที่แขนแล้วยื่นแขนให้ฝูงตั๊กแตนกินซะเลยทำให้ในคืนนี้เนี่ยพวกตั๊กแตนก็ร้องกันดังลั่นเลยนะพอถึงรุ่งเช้าของอีกวันไอ้พวกตั๊กแตนก็ยังไม่หยุดคลั่งเวอร์จินี่เดินเข้าไปสำรวจดูพวกมันเธอก็ได้พบว่าพวกมันมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นอัตราการตายลดลงยิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังออกลูกออกหลานเยอะแยะเต็มไปหมดทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรแบบนี้เลยครับเธอได้พบเคล็ดลับการเลี้ยงตั๊กแตนเข้าแล้วว่าอาหารที่พวกมันชอบนั่นก็คือเลือดของสิ่งมีชีวิตเธอก็เลยคิดแล้วว่าตั๊กแตนของเธอจะต้องทำกำไรได้มากแน่ๆปกติที่ขายไม่ค่อยดีเนี่ยมันเป็นเพราะว่าจำนวนตั๊กแตนที่เธอขายมันมีน้อยเกินไปแถมพวกมันยังมีขนาดตัวที่เล็กอีกด้วยราคามันก็เลยตกมันไม่คุ้มค่าเลี้ยงครับพอเห็นทางทำเงินแบบนี้เธอก็สั่งทำโดมขยายฟาร์มตั๊กแตนทันทีแกสตองเห็นว่าแม่กำลังขยายโดมน้องก็ดูตื่นเต้นใหญ่เลยนะเขาก็เลยขอเข้าไปดูพวกตั๊กแตนสักหน่อยคือปกติน้องเขาชอบเอาตั๊กแตนไปเลี้ยงครับน้องยังมองออกเลยว่าพวกตั๊กแตนมันดูตัวใหญ่ขึ้นน้องก็เลยขอพวกมันตัวหนึ่งไปเลี้ยงซึ่งเวอร์จินี่ก็ไม่ได้ขัดอะไรครับทางด้านของลอร่าทุกคนยังจำได้ไหมครับว่าเวอร์จินี่สัญญาอะไรกับเธอไว้พอรู้ว่าแม่จะทำฟาร์มตั๊กแตนต่อเนี่ยเธอก็โกรธมากเลยนะเพราะว่าเธอไม่เชื่อว่าแม่จะทำได้และเธอไม่อยากจะลำบากแบบนี้อีกแล้วซึ่งเวอร์จินี่ก็ยังมั่นใจกับฟาร์มตั๊กแตนของเธอแต่ปัญหาก็คืออาหารของพวกมันครับเธอต้องใช้เลือดในการเลี้ยงพวกมันเธอก็ลงทุนกรีดแขนของตัวเองแล้วผสมกับเจลาตินให้พวกมันได้กินซึ่งมันก็บั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจของเธอไปด้วยเวลาที่เธอจิตตกแบบนี้เนี่ยเธอก็มักจะไปนั่งคุยกับคาริมอยู่เสมอนี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เธอสบายใจขึ้นในเช้าวันถัดมาเธอก็เริ่มเก็บตั๊กแตนออกมาขายเธอได้เดินทางไปหาเพื่อนของคาริมด้วยจำนวนตั๊กแตนที่มากขึ้นขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเดิมลุงแกก็เลยรับซื้อเอาไว้แถมยังให้ราคาสูงถึงห้าร้อยยูโร พอขายได้มาแบบนี้เนี่ยเธอก็ไม่รอช้าที่จะขยายกิจการเธอได้ทำการสั่งโดมเพิ่มแถมยังได้สั่งเลือดมาเลี้ยงพวกมันอีกด้วยทุกขั้นตอนที่เธอทำทั้งการเลี้ยงการเก็บการนำมาแปรรูปก็คือเธอทำคนเดียวเลยนะลอร่าก็มาช่วยแพ็คใส่กล่องนิดหน่อยถือว่าเป็นคุณแม่ที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับซึ่งลอร่าก็เริ่มสงสัยแล้วว่าแม่ของเธอเลี้ยงตั๊กแตนแบบไหนกันแน่เพราะทุกๆคืนเนี่ยลอร่าจะต้องทนฟังเสียงของพวกตั๊กแตนจนนอนไม่หลับและได้เห็นแม่แอบย่องเข้าไปให้อาหารพวกมันอยู่เสมอในเช้าวันรุ่งขึ้นแฟนของลอร่าก็มาหาที่บ้านเขาก็ชวนเธอคุยเรื่องตั๊กแตนนะนะโดยที่ไม่รู้เลยว่าเธอเนี่ยเกลียดไอ้ตั๊กแตนพวกนี้มากแค่ไหนลอร่าก็หัวเราะสุดๆไปเลยครับเธอถือมีดเดินเข้าไปในโดมตั๊กแตนแล้วกรีดกรงบางส่วนพร้อมกับกรีดโดมด้านนอกออกมาด้วยทำให้ตั๊กแตนจำนวนหนึ่งหลุดออกมาได้ความซวยก็เลยตกไปอยู่ที่น้องแกสตองคือน้องเขาพาแพะไปเดินเล่นครับไอ้แพะตัวนี้เนี่ยมีความหมายกับน้องและครอบครัวเอามากๆตอนนี้น้องก็มานั่งเล่นในรถกระบะส่วนแพะไปนั่งอยู่หลังรถพวกตั๊กแตนเข้ามาโจมตีที่รถทันทีแกสตองเขาปิดหน้าต่างรถเอาไว้ครับน้องก็เลยไม่โดนอะไรแต่ว่าแพะที่อยู่หลังรถเนี่ยไม่รอดครับไอ้พวกตั๊กแตนน่าจะหอบไปสูบเลือดเรียบร้อยแล้วพอเวอร์จินี่กลับบ้านมาแกสตองก็รีบเข้ามาฟ้องทันทีครับเธอก็เลยรู้ว่าต้องมีคนทำอะไรกับโดมตั๊กแตนแน่ๆแต่ตอนนี้ก็ต้องช่วยลูกขับรถตามหาแพะซะก่อนขับไปได้ระยะหนึ่งครับพวกเขาก็ลงไปเดินแยกย้ายกันตามหาซึ่งเรื่องเศร้าก็ได้เกิดขึ้นแล้วเวอร์จินี่ได้เจอซากศพของแพะพวกตั๊กแตนกำลังรุมกินเลือดเนื้อของมันอยู่เธอได้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับแล้วก็บอกกับลูกว่าเธอหามันไม่เจอแกสตองก็เสียใจกับเรื่องนี้มากเลยนะพอกลับบ้านมาเวอร์จินี่ก็ด่าลอร่าซะยกใหญ่ว่าทำไมถึงไปทำลายโดมแบบนั้นเรื่องนี้ทำเอาทั้งบ้านวุ่นวายกันไปหมดพอในวันถัดมาเนี่ยเวอร์จินี่ก็ต้องแกล้งพาแกสตองออกไปตามหาแพะอีกรอบทั้งนั้นที่เธอรู้อยู่แก่ใจว่าแพะตัวนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วแต่เธอก็ยังไม่กล้าบอกลูกตรงๆครับตอนนี้ปัญหาที่บ้านก็เยอะพอแล้วทุกคนต่างก็เครียดกันไปหมดเธอก็เลยพาลูกทั้งสองคนไปเที่ยวทะเลแล้วทีนี้เนี่ยแกสตองเขาอยากไปเข้าค่ายฟุตบอลของโรงเรียนแต่ว่าเมื่อก่อนน้องเคยมีปัญหาเกี่ยวกับปอดซึ่งตอนนี้น้องก็ไม่ได้มีอาการอะไรแล้วเวอร์จินี่ก็ลังเลกับเรื่องนี้อยู่นิดหน่อยเธอก็เลยตัดสินใจว่าจะให้แกสตองไปเข้าค่ายซึ่งน้องก็ดูดีใจเอามากๆเลยครับพอเดินทางกลับไปถึงบ้านคาริมก็นั่งมอไซค์สุดเท่รออยู่หน้าบ้านมันเป็นมอไซค์คันที่ลอร่าอยากได้และนี่ก็คือของขวัญที่เวอร์จินี่เอามาเซอร์ไพรส์ลูกสาวของเธอนั่นเองครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันที่ครอบครัวพวกเขามีความสุขมากที่สุดละเวอร์จินี่ไปกินไวน์ต่อที่โรงงานของคาริมคุยไปคุยมาทั้งสองคนก็เกิดอารมณ์จะสะบึกกึบกันแต่ว่าเวอร์จินี่ก็รีบปลีกตัวออกมาก่อนนะนะความสุขผ่านไปไม่นานครับปัญหาใหม่ก็โผล่มาอีกแล้วบริษัทที่ขายเลือดให้เธอเนี่ยไม่สามารถส่งเลือดมาให้เธอได้อีกแล้วนั่นก็เพราะว่าเวอร์จินี่ไม่มีใบอนุญาตก็ไม่รู้ว่ารอบแรกเธอสั่งมาได้ยังไงนะครับเธอก็เครียดหนักเลยนะเพราะในวันนี้เนี่ยเธอได้สั่งโดมมาเลี้ยงตั๊กแตนเพิ่มอีกแล้วนั่นทำให้ในคืนนี้เธอต้องใช้เลือดของตัวเองในการเลี้ยงพวกมันในเช้าวันถัดมาเวอร์จินี่ก็กำลังนั่งประกอบโดมเลี้ยงตั๊กแตนอยู่คนเดียวคาริมก็เข้ามาทักทายเธอตามปกติครับแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยพอใจ พูดจาไม่ดีใส่เขาไปแถมยังบอกอีกว่าถ้าคาริมคิดจะมาที่นี่อีกก็ให้โทรมาบอกก่อนก็แล้วกันคาริมก็เลยงอนกลับไล่ไปเลยครับเอาล่ะในคืนนี้เธอก็ต้องคิดแล้วว่าจะหาเลือดที่ไหนมาเลี้ยงตั๊กแตนดีด้วยความบังเอิญครับมันชอบมีหมาของเพื่อนบ้านวิ่งเข้ามาในไร่ของเธอจังหวะนั้นน้องหมาก็โผล่มาพอดีเธอก็เลยแอบอุ้มมันมาแล้วส่งให้พวกตั๊กแตนกินซะเลยผ่านไปอีกหนึ่งวันตาลุงที่เป็นคู่ค้าก็พาเพื่อนของแกมาครับเวอร์จินี่ได้ลูกค้ารายใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วซึ่งเธอก็ดูดีใจเอามากๆในตอนนี้เนี่ยพวกตั๊กแตนยังพอขายได้อยู่เพราะมันยังมีจำนวนเยอะและขนาดตัวที่ใหญ่ติดอยู่อย่างเดียวเลยนะนั่นก็คืออาหารของพวกมันเธอต้องคิดแล้วว่าจะไปหามาจากไหนทำให้ในคืนนี้เนี่ยเวอร์จินี่ก็ขับรถออกล่าเลยนะเธอได้แอบไปเชือดวัวของชาวบ้านแล้วก็รีดเลือดเอาไปผสมให้ตั๊กแตนกินดูเหมือนสถานการณ์ที่กำลังจะดีกลับกลายเป็นแย่ลงไปเรื่อยๆในตอนเช้าเธอก็ไม่ยอมตื่นไปส่งลูกเข้าค่ายเพราะอาการอ่อนล้าจากการทำงานลอล่าก็เลยต้องทำหน้าที่ไปส่งแทนพอไปถึงน้องก็รออยากให้แม่มาส่งก่อนไปครับแต่โทรเท่าไหร่แม่ก็ไม่ยอมรับน้องก็เลยต้องไปออกค่ายแบบเศร้าๆลอล่ากลับบ้านไปเธอพยายามจะเรียกหาแม่แต่ไม่ว่าจะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับจากแม่เลยเธอก็เลยขึ้นไปตามที่ห้องครับเวอร์จินี่ไม่ได้อยู่ในห้องทิ้งเอาไว้เพียงเสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยคราบเลือดลอล่าออกไปตามหาต่อในโดมเลี้ยงตั๊กแตนเธอได้ยินเสียงแม่ร้องแบบแปลกๆพอเดินเข้าไปดูสิ่งที่เธอเห็นก็ทำเอาช็อกไปเลยนะเพราะเวอร์จินี่กำลังเอาตัวเองไปนั่งให้ตั๊กแตนกินเลือดอยู่ฉากนี้ทำเอาขนลุกไปเลยครับเธอตกใจวิ่งหนีกลับเข้าไปแอบในบ้านพร้อมกับรีบส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากคาริมโดยที่เธอไม่ได้บอกเขาตรงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นคาริมเดินทางมาหาเวอร์จินี่ในคืนนี้เธอยังคงทำงานของเธออยู่เหมือนเดิมจนกระทั่งเธอเป็นลมต่อหน้าของเขาเขาก็เลยพาเธอกับลอล่าไปที่บ้านแล้วก็ทำเป็นจะนั่งดูหนังผ่อนคลายกันจากนั้นเขาก็หาจังหวะไปแอบคุยกับลอล่าว่าตอนนี้เวอร์จินี่เป็นอะไรกันแน่เพราะเขาเองก็รู้สึกว่าเธอแปลกๆไปลอล่าก็เอาแต่ร้องไห้แล้วก็บอกว่าพวกตั๊กแตนพูดยังไม่ทันจบเวอร์จินี่ก็เข้ามาขัดจังหวะแล้วพยายามจะถามว่าคุยอะไรกันคาริมก็ระเบิดถามไปตรงๆเลยนะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเวอร์จินี่กันแน่แต่ว่าเธอก็ยังไม่ยอมบอกแถมยังจะให้คาริมพาเธอกับลูกกลับบ้านไปอีกด้วยซึ่งในเวลาเดียวกันครับตาลุงเพื่อนบ้านก็มาตามหาน้องหมาที่หายไปด้วยความสอดรู้สอดเห็นลุงแกก็เข้าไปหาในโดมตั๊กแตนแถมยังเปิดลังตั๊กแตนออกมาหนึ่งลังอีกด้วยพวกตั๊กแตนก็พากันบินออกมาเกาะบนเพดานลุงแกเห็นศพน้องหมาถูกห่อเอาไว้โดยที่แกไม่ทันได้ระวังตัวพวกตั๊กแตนที่ออกมาได้เนี่ยก็รุมถึงฉีกแกกินเป็นชิ้นๆคาริมพาสองแม่ลูกมาส่งถึงบ้านพอดีพอพวกเธอกลับเข้าไปในบ้านแล้วด้วยความสงสัยครับคาริมก็แอบเข้าไปในโดมเลี้ยงตั๊กแตนนั่นทำให้เขาได้เจอกับศพของตาลุงเพื่อนบ้านที่เสียชีวิตจากการโดนตั๊กแตนรุมกินไปแล้วคาริมหนีออกมาเจอกับเวอร์จินี่เขาไม่พูดอะไรได้แต่รีบมุ่งหน้าไปที่รถเวอร์จินี่ก็รีบวิ่งไปเค้นถามลอล่าว่าเธอไปบอกอะไรกับคาริมกันแน่ทีแรกก็เหมือนว่าคาริมจะหนีนะแต่เปล่าครับพี่แกไปหยิบถังน้ำมันมาราดใส่โดมแล้วจุดไฟเผาทุกโดมไปพร้อมกันนั่นทำให้สถานการณ์ทุกอย่างวุ่นวายกันไปใหญ่พวกตั๊กแตนบินหนีออกมาได้เป็นจำนวนมากคาริมรีบพาลอล่าเข้าไปแอบในบ้านส่วนเวอร์จินี่เธอก็พยายามจะดับไฟที่โดมให้ได้จนกระทั่งมีเสียงลอล่าร้องดังขึ้นมา เธอรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน แล้วได้พบว่าพวกตั๊กแตนมาอยู่เต็มไปหมด ยิ่งไปกว่านั้น คาริมเนี่ยก็โดนพวกมันกินไปเรียบร้อยแล้วครับ ลอล่าวิ่งหนีออกไปทางหลังบ้าน โดยที่มีตั๊กแตนฝูงใหญ่บินตามเธอไปด้วย เธอรีบมุ่งตรงไปที่ทะเลสาบ แล้วได้พลิกเรือลงทะเล จากนั้นก็เอาตัวเองลงไปอยู่ใต้เรือ พวกตั๊กแตนพยายามจะกินเธอให้ได้ เวอร์จินี่ที่วิ่งตามมาแล้วเห็นแบบนั้น เธอก็ต้องรีบคิดหาวิธีช่วยลูกครับ เธอได้กรีดมือของตัวเอง แล้วใช้เลือดเหล่านั้นละเลงที่ตัว พวกตั๊กแตนก็เข้ามารุมกินเธอทันที แต่ว่าเธอก็เดินลงน้ำมาเรื่อยๆ ทำให้พวกตั๊กแตนคลั่งที่บินลงมา จมน้ำตายตามกันไปทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้น เวอร์จินี่เองก็รอดชีวิตมาด้วยเช่นกัน ลอล่ารีบออกมาจากใต้เรือ พร้อมกับรีบวิ่งเข้าไปช่วยแม่ และนี่ก็คือตอนจบของหนังเรื่องนี้ สำหรับ The Swarm สองพันยี่สิบ ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง ห้าจุดสาม เต็ม สิบ คะแนน และเว็บมะเขือเน่ามากถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันโคตรจะน่าเหลือเชื่อครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าใครดูจนจบเนี่ย จะต้องมีร้องว่าอีหยังวะกันบ้างล่ะ เหมือนนึกจะจบก็ตัดจบ เอาที่ผมชอบก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องนี้ผมว่างานภาพสวยมากๆ ฉากเลือด ฉากสยอง ฉากตั๊กแตนกินคนเนี่ย คือมาแบบสดๆเลยนะ ข้อดีผมให้แค่นี้จริงๆครับ ที่เหลือเนี่ย ตัวหนังดำเนินเรื่องค่อนข้างจะน่าเบื่อ ชนิดที่ว่าไม่มีหอกอะไรเลย ดูจะเน้นไปที่เรื่องครอบครัวมากกว่าตั๊กแตนด้วยซ้ำ หลักการหรือความสมเหตุสมผลก็จัดได้ว่ายอดแย่ เวอร์จินี่ให้ตั๊กแตนกินตัวเอง ยิ่งตอนเอาตัวเองไปนั่งในดงของพวกตั๊กแตนเนี่ย เธอก็ไม่น่ารอดออกมาได้ ถึงจะใส่หมวกป้องกันอยู่ก็เถอะ รอยแผลก็ไม่ได้มีสักเท่าไหร่ กลับกันครับ ตาลุงเพื่อนบ้านกับคาริม โดนตั๊กแตนแทะไปแป๊บเดียวตายคู่ ยิ่งตอนจบตัดไปแบบนั้น จากงงๆผมนี่ตื่นเลยนะ ยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ค่อยโอเคครับ ทั้งตัวละครอื่นๆ ที่ไม่รู้จะใส่มาเพื่ออะไร ถ้าใครหวังจะดูหนังแมลงคลั่งกินคน ผมว่าเรื่องนี้ไม่ตอบโจทย์ครับ จะเน้นดราม่าครอบครัวปัญหาชีวิตซะมากกว่า นี่ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น แนะนำให้เพื่อนๆลองไปหามาดูกันเองน่าจะดีกว่า สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ